ฉันตกใจฟันตัวเองมากเว้ย เคยดัดฟันตอนมห้าใช่ไหมเพราะว่าฟันมันห่าง แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะห่างขนาดนี้ ดูสิฟันฉันห่างขึ้นน่ะนี่คือฟันจริง ฟันแท้ ไม่เห็นฟันแบบนี้มาสิบปีแล้วรับไม่ได้
ฟันสวยๆแบบนี้นะคะ ท่านได้แต่ใดมาฟันแบบดาราและสวยขึ้นสิบเท่าก็มาจ้า
ช่วงนี้นี่มั่นใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากเลย แล้วก็แฟนชมว่าสวยบ่อยมากแก ฉันแบบว่ารู้สึกดี่มาก
ใช
ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ฟังว่าชีวิตเปลี่ยนอีกหนึ่ง step เพราะอะไร
รู้สึกว่าสวยขึ้นจริงๆแล้วเราก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าตัดสินใจไม่ผิดที่เราไปแก้ฟันกันมาทุกคนเป็น
อืม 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 เหยียบหน่อย
<laughs> เจ็บหน่อย มีการดัด
เหยียบเหยียบหน่อยฉันจะตกขอบอยู่แล้ว
คืออยากที่จะมารีวิวให้ฟังจริงๆ เพราะว่า process ที่เราทำเนี่ยก็เรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาเป็นเดือนเลยทุกคน
อืม อืม
เราจะพาทุกคนไปดูเลยนะว่าขั้นตอนการทำวีเนียร์ที่เรียกว่าเป็นขั้นพรีเมียมที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมานะ แล้วที่เขาทำให้กับดาราว่าทำไมฟันสวยมากดาราดูเหมือนพระเจ้าให้มาเกิดมาแล้วยิ้มสวย ไม่ค่ะทุกคน คุณหมอให้มาค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าเราไปทำที่ไหนอะไรยังไง จุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง พี่แนนเริ่มเล่าเลย
เอาล่ะทุกคน ฉันเนี่ยเป็นคนแปะฟัน พูดเลยฉันแปะฟันนางงามมาตั้งแต่จะสิบปีแล้ว
อ่าอยู่มาคุ้มนะ
นะ ก็เรียนจบใหม่ๆเออ เรียนจบไม่นานอ่ะ ก็ทำแล้วนะ แล้วมันก็อยู่กับเรามาเกือบสิบปี
อืม
อยู่บ้างหลุดบ้างเติมบ้างแปะบ้าง ก็อยู่กับมันมา
เพราะว่าตอนแรกอะที่เราเริ่มที่จะอยากแปะฟัน เพราะหนึ่งอยากฟันที่จะใหญ่ขึ้น แต่งบเราน้อย โอเคปะ ก็คือเรียนจบมาก็งบน้อยอะหารายได้ได้เดือนละหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ได้เท่าที่อัตภาพมันได้
เออ
แต่ถามว่าเฮ้ย
เออ
พอใจไหมในช่วงที่เริ่มแปะแรกๆ
ก็ดีขึ้นนะ
ก็ ดีขึ้นสวยขึ้น
เออ
รู้สึกว่าสวยขึ้น
ใช่ ฟันใหญ่ขึ้นขาวขึ้นเรียงตัวสวยขึ้นนะคะ แต่ด้วยความที่มันเป็นวัสดุอุดฟัน หรือว่ามันคือ
อืม
composite resin
อืม
ทุกคนมันก็เลยมีการแตกหักได้ เปลี่ยนสีได้ มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปติดง่าย และมีกลิ่นง่าย
ใช่ ก็เลยล่าสุดอยู่กับมันมาประมาณสักเจ็ดปีเนอะ แล้วก็เริ่มมาฟาวเอาว่า
ใช่
เฮ้ย ในเมื่อเขาเรียกว่าวัสดุอุดฟันชั่วคราวอะ ที่เขาใช้อุดฟันข้างในแล้วเอามาแปะข้างนอกเนี่ย
อืม
ขึ้นชื่อว่าชั่วคราว เราจะใส่ชั่วโคตรไม่ได้ เราก็ต้องถือว่าถึงเวลาอันสมควรที่น้องจะต้องจากเราไป เพราะเรารู้สึกว่ามันจะอยู่กับเราเกินเป็นถาวรและ
ใช่ ใช
ไม่ได้แล้ว
่
เราก็เลยตัดสินใจพี่แนนเริ่มเสิร์ชหาเลย
เสิร์ชหาทีนี้ด้วยความที่เราจะเปลี่ยนแล้วเนอะเราก็ต้องบอกก่อนว่าวัสดุเซรามิกเนี่ยราคาสูง แล้วเมื่อราคาสูงหลักแสนแล้วเนี่ยเราอยากได้ของที่ดีที่สุด
จริง
คุณหมอที่เก่งที่สุด แล้วก็ไม่หนาโป๊แตก
เพราะมันจะอยู่กับเราถาวร เพราะเราใช้เงินจำนวนหนึ่งเลยทีเดียว ดังนั้น
ใช่
เลือกเยอะมาก เป็นปีๆบอกเลยว่าพี่แนนกับนา search research แล้วกัน
เออ
ประมาณสองปีกว่าจะมาเจอหมอท่านนี้นะ
ฟันที่เราทำมันเนี่ยได้จากคุณหมอสมเกียรติที่ apex
นะจ๊ะใช่แล้วค่ะ ซึ่งคุณหมอสมเกียรติเนี่ยเรียกท่านว่าอาจารย์หมอเลยละกัน เป็นอาจารย์ที่สอนแพทย์หลายๆคนในการทำวีเนียร์
อืม อืม
ซึ่งสไตล์ของคุณหมอเนี่ยจะเน้นในเรื่องของธรรมชาติและความบางที่ดูไม่เหมือนฟันที่ถูกแปะมา
อืม
เป็นเหมือนฟันที่เกิดมาแล้วก็สวยแบบนี้เลยเว้ย
อ่า
คือตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยดาราคงไม่ได้ทำหรอก มันดูธรรมชาติมาก
เออเออ
มันไม่ได้ขาวโบ๊ะ มันไม่ได้หนา
เออ
นั่นแหละคือฝีมือที่คุณหมอตั้งใจทำคุณหมอบอกว่าคุณหมอไม่ได้ขายแบบโตโยต้าอะไรเงี้ย
อืม
คุณหมอขายพอชลูก ประมาณนั้นเหมือนวันนี้เราได้พอชมาค่ะ
เออ
มันจะดูเหมือนเกิดมาแล้วฟันสีนี้เลย นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดู
เออ
process กันว่า เฮ้ย ตอนนี้นาแนน happy มาก ขั้นตอนเป็นยังไง ฟันซี่ละเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยคือโทรไปแล้วก็ทำนัดกับคุณหมอ
อือหือ
อันนี้เข้าไปเพื่อปรึกษาก่อนได้นะ ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วต้องทำเลยนะ เพราะว่าบางคนก็ทำไม่ได้คุณหมอเห็นฟันแล้วก็คืออันนี้ก็คือทำไม่ได้
อืม ต้องมีการจัดก่อนบางคน
ใช่ แล้วบางคนอาจจะต้องทำเหงือกเพิ่มเติมแบบงานยิ่งใหญ่อะที่ apex สิ่งที่ชอบเลยคือสถานที่ดูแบบมันอบอุ่น มันดูแบบไม่น่ากลัว มันไม่ใช่โรงเชือด เข้าไปแล้วแบบเฮ้ยห้องมันคือมีความทันสมัยมาก คุณหมอก็ดู
เออ
professional มาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเข้าไปปุ๊บคุณหมอจะเริ่มให้ดูฟันนะเนาะ แล้วเริ่มถ่ายรูปฟันของเราแบบใกล้ๆเลย และหลังจากนั้นคุณหมอจะเริ่มถามแล้วว่าเราอยากได้ทรงไหน มีแบบไหนที่ชอบ มีการ copy รูปใครมาบ้างไหม
reference
ดิฉันก็เอา reference ไปให้คุณหมอดูเลยนะว่าชอบฟันของคนนี้ค่ะ
อืม
ชอบสีประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนของคุณหมอก็คือมีหลายขั้นตอนมากนะทุกคน แต่คุณหมอเนี่ยจะเริ่มทำการดีไซน์ฟันก่อน
อืม
ดีไซน์ฟันแล้วถามว่าชอบไหมนะคะ
ใช่ รูปแบบที่อยากได้แหละก็ให้คุณหมอดูทีนี้ก็ฟันเรามีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ให้คุณหมอเช็คเลยจะรู้ว่าฟันจริงมีอะไรบ้างปัญหาคือตรงไหนต้องเอาอันเก่าออกก่อน
ใช่ อันนี้งานยากนะ งานรื้อ
งานรื้อ
มีค่ารื้ออีกนะ
ก็ ใช่มีค่ารื้อพอรื้อเสร็จมาดูว่ามีฟันไหนผุไหมอันไหนต้องแบบมีฟันสึกไหมหมอก็จะนัดวันถัดไปด้วยซ้ำขูดหินปูนแล้วก็แก้ตรงบริเวณฟันสึกเขาก็จะอุดให้
อ่า อุดฟันในส่วนที่สึกหรือว่าเริ่มดูท่าทีว่าจะมีแมง
อืม
เพราะว่าจะบอกว่า
ใช่
นาแนนอยู่กับฟันที่ถูกครอบมาตลอดแล้วคือการแปรงมันไม่สะอาด
อืม
เวลามันครอบแปะๆโดยที่ซีลไม่ดีอ่ะมันก็จะมีรูที่เศษอาหารจะเข้าไปติดได้
ใช่ อืม ใช่ ใช่
หลังๆคืออยู่มาเกือบ เจ็ดแปด ปีเริ่มมีกลิ่นจริงๆนะ เอามือไปแคะๆอย่างเงี้ย ดม
หวาย
เหมือนตอนเด็กๆอ่ะที่แคะแล้วดมอ่ะเด็กๆอ่ะเนี่ยพวกเราทุกคนทำแล้วเอาจริงๆพูดตรงๆ
เอ้ยแย่มากดู
คือเวลาเราดมอ้าวแค่มีกลิ่นว่ะเราก็เลยคิดว่า
เออ
<laughs> ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้ละ
พอคุณหมอไปบอกคุณหมอว่าไอ้ซี่เนี้ยมันมี
เออ
พอคุณหมอดูปุ๊บคุณหมอก็เห็นเลยว่ามันมีความผุอยู่จริงๆ
ใช่
มีแมงอยู่คุณหมอเขาก็เลยทำหน้าที่แบบขูดขูดออกไปให้
ผุอ่อนๆใช่
เพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะมีการตกแต่งหน้าฟันจริงของเรา ถ้าเทียบแล้วนะวีเนียสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยข้อดีคือเดี๋ยวนี้เขาไม่มีการขูดหน้าฟันจริงของเราออกไปเยอะแล้ว
อืม อ่ะก่อนที่จะไปเรื่องขูดหน้าฟันจริงอ่ะก็ต้องบอกว่าเขาอ่ะเอาอันเก่าออกใช่ปะแล้วเราจะต้องอยู่กับฟันว่างๆเนี้ยประมาณหนึ่งถึงสองวัน ก็คือฟันที่ไม่มีของแปะฟันจริงอ่ะก็ทุกคนก็จะเห็นว่าฟันฉันน่ากลัวมาก ฉันตกใจฟันตัวเองมากเว้ย เคยดัดฟันตอนมห้าใช่ไหมเพราะว่าฟันมันห่าง แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะห่างขนาดนี้ ดูสิฟันฉันห่างขึ้น นี่คือฟันจริง ฟันแท้ ไม่เห็นฟันแบบนี้มาสิบปีแล้วรับไม่ได้ ทุเรศมากฉันต้องอยู่กับฟันนี้หนึ่งวันเต็มๆ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาใส่ครอบฟันต่างๆ ดูสิพรุ่งนี้เนี่ย ฉันจะกลายเป็นแต้วได้หรือเปล่า วันนี้ ขออนุญาตนะ ปิดแมสทั้งวัน ไม่ต้องมาเจอไม่ต้องมาคุยกับฉัน บาย อยู่กับมันฉันไม่ไปไหนเลยนะ ไม่ออกจากบ้านสองวัน
ไม่กล้าพูดกับใครเลยแก
เออ แล้วพอดีปิดแมสพอดี ช่วงนี้ก็เลยชิล
โชคดี
<laughs> ก็ฉันก็เป็นฟันหมาไป หลังจากนั้นหมอก็นัดไปอีกวัน เอ่อทำนู่นนี่นั่นขูดหินปูนอะไรเสร็จเรียบร้อย นัดแปะอะตอนนี้แหละ ที่น้องอาจจะบอกว่า ข้อดีของคุณหมอสมเกียรติก็คือ เอาหน้าฟันจริงของเราออกน้อยมาก จะเห็นบางเจ้าที่ทำเซรามิกหลักแสนเหมือนกันนี่แหละ
ใช่
แต่ฟันจริงอะเหลือน้อยจึงหนึ่งที่ฟันจริงเหลือเล็กๆ เพื่อที่จะแบบว่าครอบแปะเข้าไป เพื่อให้มีเนื้อที่ของฟันเซรามิกใส่เข้าไป
อันนั้นเรียกว่าเสียดายเนื้อฟันจริงเรามากนะ
อืม
เราก็โดยโดยส่วนตัวพื้นฐานไม่ใช่เป็นคนฟันเยอะอยู่แล้ว
เออ
ไม่ได้เป็นคนฟันใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นโชคดีมากๆที่คุณหมอเอาหน้าฟันของเราออกไปไม่เยอะบางมากอ่ะถึงขั้นตอนไหนแล้วเมื่อกี้
เออ ถึงขั้นตอนคือเราก็กลับเข้าไปเพื่อที่จะจะออกแบบใหม่แล้วแหละ แล้วก็แปะ แต่เขาจะยังไม่แปะของจริงให้นะทุกคน เขาจะแปะตัวสำรองก่อน
อืม
เพื่อให้ดูว่าเราชอบแล้วหรือไม่
ใช่ ทรงสี
ทรงสี จะแปะเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
ฟันหมาอยู่กับเราไม่นาน เพราะว่าออกมาวันนี้จะสวยแล้ว
ใช่ ใช่
ซึ่งบอกเลยนอกจากปัญหาฟันเก่าของเราที่แบบเปลี่ยนสีเป็นสีดำๆ ทุกคนจะเห็นว่าของแนนอะฟันเป็นดำๆแล้วนะ แย่มาก
อืม
แนนยังมีปัญหา เขาเรียกอะไรอะฟันเล็กอะพอฟันเล็กเนี่ยอยากฟันใหญ่เหมือนแต้ว
อ๋อ มีรูปแต้ว
ความฝันของเราคือเลเซอร์เหงือก
น้องแต้ว
แต่ด้วยความที่เราก็ไม่ได้แบบว่าเหงือกเยอะขนาดนั้นน่ะ หมอเลยทำง่าย
อ่ะ มันไม่ใช่เป็นการใช้มีดกรีดเหงือกนะ
ใช่
<laughs> ติดคอน้ำลาย
อะไรติดคอ
ฟันติดคอหรือเปล่า
คุณหมอ เฮ้ย อันนี้มันดีเว้ย ตรงเดี๋ยวนี้นวัตกรรมที่คุณหมอเขาทำคือ
เล
เลเซอร์เบา
ใช่ ฟันมันก็เลยเหมือนเวลาเรายิ้มอ่ะ
ๆเลเซอร์เหงือก
คุณหมอเจ๋งมากตรงไหนว่าถ่ายรูปเสร็จคุณหมอบอกเลยนะ ยิ้มเราเนี่ยไม่เท่ากันนะ ด้านหนึ่งมันเห็นเหงือกเยอะกว่า เดี๋ยวอย่างนี้คุณหมอจะเลเซอร์เหงือกเปิดเหงือกขึ้นมาด้านเนี้ยให้เยอะหน่อย
เปิดเหงือก
เวลาเรายิ้มอ่ะฟันจะดูเรียงเท่ากันสวย เอาว่ะ
เปิดเหงือกได้
<laughs> เออ
เออ
คุณหมอก็เลยเลเซอร์ให้
ใช่ ซึ่งการเลเซอร์เนี่ยไม่เจ็บเลย โอเค มีการฉีดยาชา สี่ สี่ห้าจุดแถวเนี้ยนะ ฉีดตรงเหงือก
ใช่
ฉีดแป๊บเดียวหลังจากนั้นไม่รู้สึกอะไรแล้ว
หลังจากนั้นก็คือนอนนิ่งๆให้หมอทำฟันตัวชั่วคราวเนี่ย อยู่กี่ชั่วโมง
สี่ถึงห้าชั่วโมง
นานเหมือนกันทุกคนแนะนำให้เตรียมตัว เอ่อ พอดแคสต์ไปฟัง
อืม
นะ แล้วก็หลับไปเลย ไม่ได้หรอก ไม่ได้หลับหรอกเพราะว่ามันรู้สึก
เออ
อ่าใช่มีอะไรอยู่ในปากตลอดแต่ไม่เจ็บ
ใช่ แต่ไม่เจ็บ ใช่ค่ะแล้วก็ข้อดีของเลเซอร์ตัวนี้ก็คือเลเซอร์ตัวนี้มันเลเซอร์แล้วปิดแผลไปในตัวมันจะไม่มีเลือดโชกออกมาเหมือนการตัดเหงือกเย็บสมัยก่อน
อืม อืมอืมอืม อ่า
อ่ามันก็นวัตกรรมเขาอะเนาะ
เออก็ดี
พอเสร็จแล้วปุ๊บคุณหมอก็เอาวัสดุชั่วคราวเนี่ยทำให้เหมือนรูปลักษณ์ที่เราชอบนั่นแหละ
อืม
แปะออกมาแกวันนั้นฉันรู้สึกกันสวยมากเลย
ใช่ ฉันได้ฟันที่ฉันอยากได้นะอยากได้ฟันแบบทรงกระต่ายกระต่ายนิดๆเพราะว่าอยากให้มีความฝันว่าหน้าเนี่ยฟันตรงเนี้ยจะใหญ่กว่าปกติ
อืม
จะเห็นว่าฟันตัวชั่วคราวนะมันจะมีความ ตรงเนี้ยเด่นเพราะว่าฟันที่สองอ่ะจะเล็กนิดนึงก็มีความกระต่ายก็ได้ความเก๋ไปอีกแบบนึงอัปเดตฟันชั่วคราวของเราสองคนวันนี้มาเจอกันแล้ว
อืม เพิ่งกินลูกชิ้นไปด้วย
เออว่ะ
ไม่ติดเลย
ไปดูไปดูคลิปลูกชิ้นได้นะ
เอาละค่ะเห็นไหมคะว่ายิ้มได้เต็มปากเต็มคำมากขึ้น
ถามว่าพี่แนนชอบกี่เปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ย
จริง
ที่เป็นตัวชั่วคราวชอบกี่เปอร์เซ็นต์
ตัวชั่วคราวใช่ไหม
มีขี้ฟันด้วยวะ โอ้ เรามีอะไรติดไหมทุกคน เรามีอะไรติดไหมไม่มีเนาะโอเคทุกคนคิดว่าฟันตอนนี้โอเคหรือยังหรือว่าอีกพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปเจอหมอเพื่อที่จะบอกคุณหมอว่าชอบหรือยังนะคะถ้าชอบแล้วคุณหมอก็จะคีปแบบนี้ไว้แต่ว่าสำหรับนาเองอะรู้สึกว่าอยากเพิ่มตรงเขี้ยวให้เต็มขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่าพอมันไม่เต็มอะก็จะเห็นฟันกระต่ายค่อนข้างโตแล้วก็ชัดมีความคิ้วๆน่ารักเออแต่ว่าของพี่แนนเป็นยังไงบ้างของพี่แนนจะยาวกว่าเรานิดนึง
เคี้ยวยาวนะคะก็คือจะ ก็จริงๆก็ชอบแล้วนะ
พี่แนนของพี่แนนทำไมมันดูเหลืองกว่าเรานิดนึงอะ
เอาเหรอคนละเฉดเหรออย่าบอกนะว่าคนละเฉด
อ่าไม่รู้ ไม่ไม่ไม่เออแต่ของตัวเองเหลืองกว่าเรานิดนึงอะเนี่ยเดี๋ยวดิ
เออว่ะเราควรทำสีเดียวกันปะวะ
วอต จริงเราควรทำสีนี้กัน
งั้นเดี๋ยวเราปรับให้สว่างขึ้นแล้วกันเนาะ
อ่าเออเราควรทำสีนี้เดี๋ยวดิยิ้มหน้าก็
อันนี้เป็น natural
อ๋อเหรอ
สี natural ใช่
เราเราเรา prefer นี้
อ๋องั้นเดี๋ยวปรับให้เป็นสีนี้แล้วกันเนาะ
อืมนะทุกคนพิมพ์มาว่าอย่างไร
ว่าชอบสีไหนกันนะคะ
เดี๋ยวไปให้คุณหมอดูพรุ่งนี้นะคะนาแนนก็จะไปเจอคุณหมอช่วงเย็นนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคุณหมออยากจะปรับแต่งยังไงให้แล้วก็ไปดูกันว่านาแนนเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นหรือแย่ลงถ้าแย่ลงก็จะคีปแบบเดิมนะคะโอเคค่ะไว้อัปเดตกันค่ะ
ตามไหน อืม
อยู่กับมันกี่นาน
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปพี่แนนก็เป็นคนแรกที่ได้ไปทำและนางก็ไปต่อ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนคือ
ก็ ขั้นตอนก็คือคุณหมอบอกว่าเราชอบแล้วหรือยังกับทรงนี้ถ้าเราชอบแล้วเนี่ยเออคุณหมอเขาก็จะจะขึ้นโครงแล้วนะก็คือเขาต้องโมฟันแล้วก็ส่งแลบ
อืม อืม อ่ะ หมอเอาแล้ว อ่าใช่
ส่งแลบเพื่อไปทำเซรามิกจริงแล้วมาแปะกับ นะซึ่งพอเราชอบแล้วปุ๊บเราก็บอกหมอโอเคชอบแล้วแต่สิ่งที่เขาให้เลือกอีกอย่างนอกจากสีของฟันแล้ว
อืมก็คือ
มันก็จะคือตัวกาวแปะ มันจะมีสองสี
ใช่
ก็คือกาวใสกับกาวขุ่น
ถ้ากาวขุ่นนั้น
มันจะขาว
แต่ไม่ใส
แต่ถ้ากาวใส
มันจะใสแต่ว่าสีมันก็จะไม่ขาวเท่า
ก็คือไม่ขาวกระดาษว่างั้นเถอะ
และเราสองคนนั้นก็เลยเลือก
แบบใสค่ะ
แบบใสนะคะ
กาวใสค่ะ
ฟันมันก็จะดู
เงา
เงาเงาไหมอันนี้คือเงาอันนี้มันบังอ่ะแป๊บนึงนะให้ดูในแสงนิดนึงเนี่ยเวลาเจอแสงอ่ะเห็นปะ
ฟันมันก็จะไม่ด้าน มันก็จะเงา เห็นไหมว่าฟันใหญ่ขึ้นเยอะมากๆนะคะ
ใช่ เยอะมากทุกคน
แกดี
และขั้นตอนนั้นก็เลยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เออ เพราะว่าเราอะทำทั้งหมดบนล่างรวมแล้ว สิบสี่ป่ะแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก สิบหก แปด กับ แปด บนล่างเลย
ส่วนราคาเนี่ยแล้วแต่โปรเขาเขาจัดโปรบ่อยที่ apex ลองไปถามดูได้นะอ่า
ใช่ทั้งปากอะเป็นแสนอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าถามว่ารู้สึกว่าคุ้มไหมรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนไปตอกหน้าที่เกาหลีแล้วกลับมาแล้วสวยเลยไหมเออรู้สึก
เออ จริง มันคือศัลยกรรมที่เชียร์มากๆเลยอะ จริงๆ คือทำแล้วยังสวยขึ้นจนคนทักว่าทำอะไรมาแต่ดูไม่ออกอะ
ดูไม่ออกแล้วก็หยุดยิ้มไม่ได้เลยเพราะรู้สึกว่ายิ้มสวยกว่าไม่ยิ้มไปแล้วอะ
เออ เออ แต่ก่อนไม่ค่อยมั่นใจในรอยยิ้มเท่าไหร่
อืมจะชอบอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้คือฟันมันเต็มปากอะเนาะมันก็อยากจะยิ้มให้มัน
เออยิ้ม ใช่ เอางี้ ก็วันนี้สรุปเลย อยากรู้สึกเหมือนดาราขึ้นมานางงามเนี่ย
อืม
ไปทำฟัน
ใช่แล้วก็แนะนำแนะนำคุณหมอเลยนะจริงๆว่าไหนๆเราก็จะอยากจะสวยขึ้นแล้วอะเราก็อยากที่จะอยู่ในมือของแพทย์ที่
อ่ะ
professional มากที่สุดแล้วก็ทำออกมาแล้วดูไม่โป๊ะอะทุกคนอ่ะใครอยากที่จะทำแล้วดูไม่โป๊ะก็ลองติดต่อไปได้นะอันนี้ก็คือจะหายนะจ๊ะ
อืม อืม
จ่ายนะจ๊ะจ่ายนะจ๊ะไม่ใช่ว่าทำฟรีนะจ๊ะ
อ่ะ ก็คืออย่างที่บอกช่องของดิฉันทำไงให้สวยขึ้นของดีบอกต่อ
บอกต่อ
เคปะ
ใช่ค่ะ ก็เนี่ยมาสรุปสั้นๆนะคะเราก็หวังว่าทุกคนคงอยู่ได้ถึงจนจบคลิปนะแล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องฟันยังไงใครเคยไปทำที่ไหนมาก็มาแบ่งปันมาพิมพ์มาคอมเมนต์กันได้ว่าทำมาที่ไหนแล้วสวยไม่สวยยังไงก็มาแนะนำเพื่อนๆกันต่อได้นะคะ
อืม อืม ก็เป็นหนึ่งทิปส์ดีๆนะคะสำหรับการทำสวยในวันนี้นะคะ ที่มาฝากทุกคนก็เจอกัน่ใหม่ในคลิปหน้าเราสองคนไปกันนะ
ใช ค่ะทุกคนไปด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจค่ะลาก่อยค่ะทุกคนเดี๋ยวไปแคสรักแสดงช่องเจ็ดละ
<laughs> มงลงมงลง
มงต้องลงละจุดนี้แม่
บ๊ายบาย
บา ย